อะไรนะกูไม่ใช่เนวซบเลยไม่ใช่เนว
ซบไหลว่ะซบไหลว่ะ
กูไม่ใช่เนว
เฮ้ยมึงอ้วนขนาดไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกเขารู้สึกยังไงกายแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยไม่ถึง100 โล
เฮ้ยมันเท่าไหร่วะเนี่ยตอนเนี้ย
99
อุ้ย
ยังไม่ถึง100
ไอ้ควาย99แม่มึง94
99โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเกือบร้อยเกือบร้อย
เดียวตะคุแล้วเนี่ย
อีก6 โลเอง
เสือกูสูง190
โอ้โอ้กูโดนโอ้ยบีบเป็นหมูเลยบีบเป็นกะแม่งโดนบีบเป็นปลากระป๋องเลยอ่ะ
ไข่บิดหมดเลย
เฮ้ยเกือบโดนฆ่า
ไอ้นายระวังไหลด้วยนาย
นายนายนายระวังตายนะนาย
เกือบโดนฆ่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เกือบตายเหี้ยเกือบ
ไอ้เหี้ยเกือบเสียชีวิต
ไม่ไหวจริงนะ
เกือบเสีย
ใหญ่ดิเหี้ยด้วยไอ้เหี้ยเกือบเสียชีวิตอ่ะ
มีหลายความหมาย
เฮ้ยความหมายไหนวะเกือบโดนฆ่าเฮ้ย
ไอ้ที่ดีใจไม่จำ
เกือบเสียชีวิต
เกือบสิ้นพระชน
เกือบสิ้นประชน
เกือบ
มองหาเบนซ์เบนซ์อยู่ไหนพระบาทสมเด็จ
เออเป็นอาจจะกำลังเดินมาอยู่ไอ้สัตว์หัวกูสนิมขึ้นแล้วมั้งเฮีย
มึงเอายังไงกับพวกกูวะ
แอมนัดเบนซ์ไม่ได้ทำเนี่ย
นัดเดียวนัดเดียว
ปล่อยรังสีความอ้วน
ถามแม่มึงไงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นี่อ้วนพอ
เฮ้ยไอ้กายตัวมึงดูดแสงพระอาทิตย์ปะ
ไม่ดูดกูไม่ดำ
นอนดีกว่านอนละ
อ๋อคือดูดแล้วดำ
ไม่ใช่เบนซ์เข้ามา
นอน
ไม่ใช่เบนซ์
อายกล้องค่ะ
ไม่ใช่เบนซ์นะ
เฮ้ย
อันนี้ฟูโอนนางแบบ
ถ่ายให้เบนซ์ดู
ไปถ่ายให้พินิต้าดู
เฮ้ย
ถ่ายให้นิก้า
แดนอีสานน่ะเฮ้ย
ฟูโอจบข้าวเหนียว
รู้จักบทกวีเปิบ
ข้าว
อ่ะ
ฉันจะเปิบนายเปิบหน้ากูจะเปิบหน้า
ข้าวกูที่สูงกินอ่ะ
เหงื่อกูที่สูกิน
ข้าวกู
โทษทีกูซื้อกิน
เดี๋ยวบทกวีนี้จะสืบต่อถึงยุคคอมพิวเตอร์ต่อสืบต่อไป
เหี้ยอะไรอะยุคคอมพิวเตอร์มึงบ้าเปล่า
เอ้าพระเทพไงมึงไม่เคยเห็นพระเทพเขาแต่ง
เหรอเขาแต่งยุคคอมพิวเตอร์นะ
ใช่
กูดูแต่ยุค
AI พระเทพอายุเท่ายายกูเลย
ใช่
เออ
แสดงว่ายายมึงก็เป็นพระเทพได้ดิ
ยุคพะโล้ยุคที่คนดำทำอาหารเป็น
เฮ้ยกูยุคกรุงศรีว่ะ
กรุงไทยเว้ย
กูเอโดะไอ้เหี้ย
จากตรงนี้ไประวังนะเว้ยสนิมเขือเลย
กูเอดกกูดกดำเลย
มึงอย่าเป็นลิง
นี่กลัวตายจัด
เฮ้ย
กูไม่มีตังค์
ระวังนะเว้ย
กูมีอยู่500อ่ะ
ตายคือกูถูก
ระวังนะเว้ย
พอตาม
จับไม่แน่นระวังเป็น
นอนน้อยระวังด้วย
ไม่กูว่ามึงไม่น่านอนเลย
ระวังถ้ามึงอยู่ยุคเก่าๆอ่ะ
ระวัง
ระวังมึงโดนฆ่านะ
ถ้ามึงจับไม่แน่นระวังเหมือนคนบนป้าย
โดนฆ่าไง
เนี่ยบนป้าย
เกือบเสียชีวิต
กับเสียชีวิต
ไอ้เหี้ยมึงเส้นพระจนจริงนะ
เกือบเสียอยู่
จะได้ว่าครั้งนี้ที่นั่งอ่ะคนที่กลางเลยคนรถหลังอ่ะเขาที่อะไร
ไอ้เหี้ยพูดหน้าหี
อย่าหาทำเนี่ยอย่าหาทำ
อย่าเขาเปิดกระจกมายิงใส่ระวังโดน
ไอ้สัตว์ทำยังกับอยู่อเมริกาไม่ได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวนั่งกระบะอยู่แม่งชนกลางเขาเรียก
ระวังโดนเขาใช้นิ้วทั้งห้าจบเลย
ไอ้โดนเปิดข้าวแล้ว
ห้าจับเข้าปาก
ออกผจญภัยในโลกว่าง
ขอให้มีเพื่อน
ไปท่องไปในโลกกว้าง
ไอ้เหี้ย
อะไรพูดว่าอะไรนะ
คิดถึงแนว
ไอ้มันมีคนหลุดมาอีกคนแล้วอ่ะอะไรเนว
เนวเนวเนว
ไอ้เหี้ยน้ำลายลงรถเลยนะไอ้
ไม่ไหวแล้ว
ชอบเนว
โอ้ยเหี้ยน้ำลายไอ้เหี้ยน้ำลายน้ำลาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่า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 
น้ำลายเต็มมือเลย
ตายหายเหี้ยเล่นเหี้ยกันเนี่ย
ขี้มูกปะเนี่ย
น้อง
ขี้มูกปะเนี่ยขี้โอ้ยไอ้ขี้มูก
น้ำลายเต็มแพ้เลยตอนนี้
ไอ้ดิ้งเงาเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกอันนี้มีโรงพยาบาลเฮ้ยพ่อน้องออนนิว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ว่าไม่ได้ไปทะเบียนประมูล
ไปโรงพยาบาลที่โอ๊กอยู่ปะ
นั่นแหละ
ไปรักษาตัวด้วย ไปหาโอ๊กด้วยเพื่อนรักมึงอ่ะ
ฆ่าเชื้อ
เฮ้ยพ่อมึงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไก่ไอ้ไก่
อะไรมึงไปทำอะไร
เยี่ยไก่
มึงไปทำอะไร
ปิดหน้าก่อนเดี๋ยวเขาเห็นตะโกน
มันเดินได้กูดี
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เลย
แม่เหี้ยลูกกะลี
นี่มึงโยนต่อหน้ารถเขาเลย
ไอ้เหี้ยเขาด่ามึงแล้ว
ไม่ใช่กู
เขาด่าก็ตะโกน
มึงอ่ะเหี้ยกูไม่เกี่ยว
เบาๆหน่อย
น้ำลายเต็มมือเขาจอดลงไปเดียว
ไม่
ไอ้เหี้ยมึงต้อง
ระวังเขาเปิดกระจกด่ามึงด้วยกูไม่เกี่ยวนะ
เขาสร้างน้ำมาขึ้นมา
มันเน่า
ไอ้เหี้ยนี่ชูนิ้วกลางอย่างน้อยก็ไม่ได้ทิ้งไอ้เหี้ยนี่ทิ้งเลยโคตรน่า
ไม่เมื่อกี้สายวันกูถอดไปแล้ว
เห็นโลโก้เป็นจ่าย
ร้อยเด็กยังเรียนเป็นจ่าทิ้งขยะไอ้เหี้ยโดนเรียกทั้งรถ
อนาคตไม่เอาลูกเข้าเป็นจ่าดีกว่า
โอ้ย
ร้อยเลย
เอาเข้าบินมาดีกว่าเนี่ย
เด็กมันจะมา
เป็นจะมาไม่ทิ้งแมสนะเว้ย
โอ้ยเฮ้ยแต่เบนจะมาฟันแล้วทิ้งเลย
อุ้ยโอ้ย
ทำไมต้องเล่นมุกเสียวด้วย
มันจะ
เรื่องจริง
มันจะมาเขารักเด็กแล้วรู้ปะ
จะมาแล้วไม่โดน
ต้องถามพลอยพลอยไม่เป็นจะมา
ไม่แต่
กูเน่าเอง
แต่ละคนมาจากจะมาแล้วมัน
ไม่เหมือนกัน
ตาม
อย่างมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ใช่เบนมาเนี่ยฟันผู้หญิงเดียว
แมนไปไหนแมน
กูจะฟันข้า
นะโม
กูจะฆ่าฟัน
หมันค้า
มึงจะฆ่าฟันกูเหรอ
ถึงแล้ว
ไปกันเถอะ
บิดบิดไอ้เหี้ยนะไอ้สัตว์
เจ้า
เฮ้ยงานมึงไงเหี้ยเอาไปด้วย